สื่อเกาหลีตีข่าวใหญ่เรื่องโมมา ความจริงแล้วเป็นแบบนี้ ลั่นถ้ากลับมาไม่ได้อาจต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้าน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ สำหรับการแข่งขันที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปนั่นก็คือการแข่งขันของทีม Pink Spider และทีมฮุนไดแม้ผลการแข่งขันนะคะ จะปรากฏว่าทีมฮุนไดพ่ายแพ้ให้กับ Pink Spider ไป 3-1 เซตค่ะ ด้วยคะแนน 17-25 37-35 25-27 และ 12-25 ซึ่งผลการแข่งขันนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าจียุนค่ะทำไปได้ 15 คะแนนฮยุนซูนะคะทำไปได้ 14 คะแนน ดาฮยอน 14 คะแนน วิภาวี 13 คะแนน และกัปตันคิมค่ะ 28 คะแนน ก็หลายๆคนนะคะ ก็ต่างลุ้นต่างเชียร์กัน เพราะคิดว่าแมตช์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์สำคัญ ที่กองเชียร์นะคะ ต่างรอชมรอเชียร์กันค่ะ และสำหรับประเด็นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของโมมาก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวนะคะ บอกว่าที่โมมาเนี่ยไม่ได้ลงช่วยทีมเนี่ยบอกว่ามีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่แต่ความจริงแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยว่าผลการแข่งขันในตอนแรกนะคะ ทางฮุนไดค่ะ ถูกทางทีม Pink Spider นะคะนำไปถึง 10-0 นั่นทำให้โค้ชค่ะ ตัดสินใจเปลี่ยนตัวโมมาออก เนื่องจากว่าทางด้านโค้ชนะคะ ทีมฮุนไดออกมาให้สัมภาษณ์เลยค่ะว่า ทางโมมาเนี่ยมีสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยจะดี แล้วก็มีความกดดันมากๆ ซึ่งเป็นมาตั้งแต่หลังจากที่แพ้ IBK ไปนะคะ โดยแพ้ไป 2-3 เซตในเกมเกมนั้น นั่นทำให้ทีมฮุนไดค่ะ หรือว่าโมมาเองเนี่ย เกิดภาวะจิตใจตั้งแต่แมตช์ของ IBK รามมาจนถึง Pink Spider และเมื่อมาแข่งกับ Pink Spider นะคะ เหมือนทางด้านโมมาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าจะทำยังไงให้ผ่านบล็อกของทีม Pink Spider เหมือนอยากจะช่วยทีมค่ะ แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะครุ่นคิดนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ผ่านบล็อกของทางทีม Pink Spider ไป นั่นทำให้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทางด้านทีมฮุนไดค่ะ ต้องบอกว่า0คะแนนเลยนะคะ เพราะว่า 10-0 เนี่ยทำให้โค้ชคังถึงกับเครียดเลยทีเดียวจำเป็นต้องเปลี่ยนโมมาออกค่ะ แล้วก็เปลี่ยนผู้เล่นคนอื่นนะคะ ลงเข้าไปช่วย เพราะว่าจากสภาพจิตใจของโมมาแล้วค่อนข้างที่จะไม่นิ่ง เพราะว่าเขาเกิดอาการหงุดหงิดตั้งแต่นัด IBK แล้วนะคะ มีหลายจังหวะเลยค่ะ ที่ทางด้านโมมานะคะ เหมือนจะเขวี้ยงบอลขว้างบอลแบบแต่พอเขานึกขึ้นมาได้นะคะ ก็เหมือนหยุดอารมณ์แล้วก็หยุดจังหวะนั้นไป ซึ่งหลายๆคนก็จะทราบกันอยู่แล้วว่าทางโมมาเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์รวมถึงโค้ชนะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าที่จริงแล้วเนี่ยโมมาที่ทำหน้านิ่งเพราะเขาต้องการคุมสติ คุมการเล่นในเกม แต่เมื่อการแข่งขันกับทางทีม Pink Spider ทำยังไงก็ไม่ได้แต้มแม้แต่ว่าตบไปก็ติดบล็อกนั่นจึงทำให้ทางด้านโมมาเองเนี่ยสภาพจิตใจไม่พร้อมที่จะแข่งขันนั่นเป็นการตัดสินใจของทางด้านโค้ชคังนะคะ ที่ต้องเอาโมมาออกมาพักจิตใจ ซึ่งทางด้านโค้ชคังนะคะก็ได้ปลอบทางด้านโมมาค่ะว่า ตอนนี้อยากให้ทุกคนเล่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งหากว่าทางด้านโมมามีสภาพจิตใจแบบนี้อาจจะทำให้ทีมนะคะรวนไปทั้งทีมเลย นั่นเป็นสิ่งที่ทางด้านโค้ชคังได้บอกโมมานะคะ เพราะว่า โค้ชคังเนี่ยย้ำเสมอเลยว่าการเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยอยากให้ทุกคนเล่นเป็นทีมเล่นเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากสภาวะจิตใจของทางด้านโมมาเนี่ยเกิดอาการแบบนี้แล้วก็นั่นแหละค่ะเป็นการตัดสินใจที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ ที่จะต้องเอาตัวหลักในการทำแต้มของทีมฮุนไดออกไป ทางสื่อเกาหลีเนี่ยยังได้ตีข่าวใหญ่อีกนะคะว่า หากสภาพจิตใจของโมมาไม่กลับมาและไม่พร้อม อาจจะต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปหรือไม่ และทางทีมฮุนไดต้องหาตัวต่างชาติคนใหม่เข้ามาช่วยเสริมทีมอีกหรือไม่นะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ นี่เป็นเพียงข่าวในสื่อเกาหลีนะคะ ที่ออกมาตีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของโมมา แต่แอดคิดว่าในนัดต่อไปค่ะ เชื่อว่ามีเวลาพักเยอะนะคะ แอดคิดว่าโมมาต้องกลับมาได้อย่างแน่นอน เพราะว่าโมมาแล้วก็ทุกคนในทีมนะคะ ค่อนข้างที่จะสนิทสนมกัน แต่แอดเชื่อว่าวิกฤตครั้งนี้โมมาจะต้องผ่านไปให้ได้ แม้ว่าจะต้องเจอสภาวะกดดันอย่างมากๆ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ